สวัสดีครับพบกับช่องกัปตันอ้นแจกเพชรจริง อี พี ที่สิบสองครับผม คือว่าที่ผมเปียกเนี่ย ฝนตกนะครับผมฝนตกผมอาบเลยอาบน้ำอาบน้ำเสร็จผมอัดคลิปเลยครับผม เพราะผมหายไป สามสี่ วันนะผมรู้สึก ว่าหายไป สามสี่ วัน นะครับผม ผมก็เลย มาแจกสักหน่อยนะกันผมหายไปนานไม่ได้ผมขี้เกียจหายไปนาน นะ ลงคลิปเรามีความสุขครับผมแจกเพชรเรามีความสุข นะครับผม ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะว่าจะถามอะไรผมก็เลยไปคิดมาแต่ผมก็คิดออกแล้วครับผม ก่อนอื่นนะถ้าผมบอกผมบอกก่อนนะว่าถ้าภาพไม่ชัดอะไรเนี่ยขออภัยนะครับผม เพราะผมอัดในมือถือครับผม และหลายคลิปที่ผ่านมาผมเนี่ยภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะผมอัดในมือถือแล้วผมก็ จะเก็บตังค์ไปซื้อคอมพิวเตอร์อยู่ครับผมประมาณสักสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์นี้ได้คอมมาแน่นอนครับผม นะ มาทำภาพแบบดีๆหน่อยชัดๆหน่อยนะโอเคนะโอเค นั่นแหละ ผมเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า คำถามมีอยู่ว่า <clears throat> แทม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  ผมเนี่ย เป็น คนที่ มีอายุเท่ากับ นักแคสเกมคนไหนครับผม ผมเนี่ยอายุเท่ากับนักแคสเกมคนไหนครับผม ตอบง่ายๆครับผม ที่ผมเนี่ยผมรู้มาเนี่ยมีสองคนครับ ที่อายุเท่าผมที่แคสเกมอยู่ตอนนี้ครับผม ง่ายๆครับแค่ให้ คุณผู้ชมเนี่ยที่ติดตามผมเนี่ยคอมเมนต์ ชื่อของนักแคสเกมคนนั้นแล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองนะครับผม ลงใต้คลิปคลิปนี้นะครับผมใต้คลิปนี้ นะ ผมรู้มาสองคนนะ แต่ห้ามตอบซ้ำกันนะครับผม ถ้าตอบซ้ำกันเนี่ยผมก็จะ เลือกให้แค่คนเดียวนะเลือกให้แค่คนเดียว แต่ ผมรู้มาสองคน ถ้ามีใครตอบถูกคนหนึ่งปุ๊บและอีกคนหนึ่งเนี่ยตอบถูก แต่ไม่ใช่ชื่อซ้ำกันที่เท่าที่ผมรู้มานะ ไม่ใช่ชื่อชื่อซ้ำกันอีกคนหนึ่งเนี่ย ที่มาอายุเท่าผมเนี่ยผมก็แจกอีกหนึ่งรางวัลครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ย รับง่ายๆครับผมแจกสองรางวัลนั่นเองครับผม คนละหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรนะครับผม ก็แม้คือห้ามตอบซ้ำกันถ้าตอบซ้ำกันนี้คือผมจะให้แค่ คนเดียวครับผม โอเคนะครับผม นะ อืม ห้ามตอบซ้ำกัน ถ้าตอบซ้ำกันผมจะให้แค่คนเดียว แต่ อย่างที่ อธิบายไปครับคือเข้าใจนะครับว่า ว่านะ ผมรู้ว่ามีคนอายุเท่าผมเนี่ยสองคนที่แคสเกมเป็นนักแคสเกมนะครับผม ผมก็เลยอยากถามว่า ผมอายุเท่ากับนักแคสเกมคนไหน ผมรู้มาสองคน ซึ่งผมให้คนละหนึ่งรางวัลนั่นเองเท่าที่ผมรู้มานะ ถ้าใครตอบคนที่ผมรู้มาเนี่ย แต่ผมก็รู้มานานแหละ นะว่าเขารุ่นเดียวกับผม ผมก็จะให้ หนึ่งรางวัล ผมให้สองรางวัลนะครับง่ายๆคือ จะพูดไงดีวะอธิบายไปหลายรอบแล้ว <laughs> เข้าใจนะครับเออผมรู้มาสองคน ผมให้คนละ หนึ่งรางวัลนะ หมายถึงว่าถ้าตอบถูก คนที่ผมรู้มาเนี่ย หนึ่งคนปุ๊บหนึ่งรางวัลอีกคนหนึ่งตอบอีกคนหนึ่ง ถูกปุ๊บเอาไปอีกหนึ่งรางวัลโอเคนะ ตอบได้แค่ ไอ ดี ละคนนะครับผมใต้คลิปคลิปนี้นะ และวันนี้เป็นการรีแรงวันแรกนะ ผมเชื่อว่าทุกคนนี่ก็อาจจะตั้งหน้าตั้งตาเล่นอยู่นะ ซึ่งผมก็อาจจะไปเล่นเหมือนกันนะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีสัก นิดหน่อยนะ ขอให้ทุกคนที่ท่านนี้ตั้งใจเก็บแรงขึ้นแดงให้ได้ไวนะครับผม นะครับ ช่องกัปตันอ้น ช่องกัปตันอ้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมแล้วก็คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับผม นะ ช่องผมมันแจกจริงอยู่แล้วครับผมแจกเหมือนเดิมครับผม แจกไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับผมโอเคนะครับผม เกลียดทรงผมตัวเองเลยเปียกอะไรขนาดนี้โอเคครับสวัสดีครับผม บายบายบาย love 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 ทุกคนครับ